พบกับช่อง รอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ เย้าเย้า วันนี้ น้องสมัยก็มียายนะคะก็คือแขกรับเชิญเรานะคะ สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่า
อ่ะ
หนูชื่อยายพรนะคะ
แย่หัวขวน สวัสดีค่ะฉันชื่อยายน้องไม้นะคะ
ชื่อว่ายายพรค่ะ
ยายพรค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะน้องสมาย
มาออกช่องรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ
ยายพรอยากออกช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ เราก็มีเกมมาให้ยายพรเล่นนะคะน้องสมายเป็นผู้ดำเนินการค่ะ
ให้คุณยายเลือกนะคะ ว่าคุณยายจะเอากระเป๋าไหน
เลือกอะไรคะ
นะคะระหว่างกระเป๋าดำกับกระเป๋า สีเขียวนะคะ
ไหนคะเอามาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
อยากจะเปิดให้ดูนะคะแต่อย่าห้ามดูนะคะอย่าห้ามดู
เป็นแบบไหนคะน้องสมาย
เดี๋ยวเราจะเปิดใบแรกกันนะคะสีดำ วันนี้อันนี้น้อง ไม้ได้มาจาก โรงเรียนนะ เพื่อนเอาให้ค่ะ ยายสวยหรอก
ไม่เธอก็อย่าโชว์ดียายก็รู้สิเอาเลยให้ยายเลือกเลยโอเค
มา เอาก็ได้บอกให้โชว์
ไม่ต้องบอกไม่ต้องโชว์โชว์ตอน
นี่
เปิดนั่นแหละตอนยายเลือกแล้วค่อยโชว์ ตอนยายเลือกแล้วค่อยโชว์
มีอันนี้ มีอันนี้ด้วยนะคะ รูปคุณแม่น้องใหม่ค่ะ
หนามันหนามันหนา
ข้ามหันมา มาค่ะมาเลือกกัน
เนี่ย
มาเลือกกันเลยค่ะ
อ่ะเอาไปให้ยายเลือกเลยค่ะ
คุณยายจะเอาไหนเหรอคะ ระหว่างสีดำกับสีเขียว
สีดำไม่เอาสีเขียว
ยายไม่ต้องเอาอันนี้ก็ได้นะยายเอาอันนี้ก็ได้ ใส่นะ อันนี้ โอเคต่อไปยายก็มาเปิดดูกันเลยนะคะ เดี๋ยว
เออให้ยายเปิดอ่ะเปิดมาเปิดโชว์ให้ยายหน่อย
ให้ยายค่ะให้ยาย เปิดนะคะ
แทแดแด
ยายค่ะยายต้องหันไปทางนั้นค่ะ
ม เออหันมาทางนี้อันนี้เป็นกระเป๋าเก่าแล้วนะคะ
เปิดนะ ใช่ค่ะเปิดออกมา
เป็นกระเป๋าเก่าของดิฉันเองค่ะก็จะเจอนะคะ
นี่ค่ะ ยายเห็นอะไรไหม
เจอรูปค่ะอ่ะดูตังค่ะเอาตังออกมาดูค่ะได้กี่บาทคะคุณไม้
แล้วก็เปิดตรงนี้ ยาย
500แล้วก็มีอะไรอีกคะ
10,000
1,000 10,000อ่ะไปดูใบนี้ค่ะใบนี้
อะดูใบนี้ค่ะเอ้ย อะดูใบนี้กัน
นี่อันนึงมันโจกออกว่าเบื่อ
แล้วมาดูใบนี้กันนะคะยายเปิดเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบงค์ 10,000น้องสมายทำเองนะคะเนี่ย แล้วก็มีแบงค์ 500นะคะ
500ค่ะเดี๋ยว
แบงอะไร
แบงค์ร้อย
แล้วก็มี แบงค์อะไรคะเนี่ยแบงค์1,000นะคะ
แบงค์ร้อยแบงค์พัน
แล้วก็มีแบงค์100ค่ะ ส่วนกระเป๋าดำนะคะก็จะเป็น
กระเป๋าสีดำ ซูเปอร์แมน
แบงค์กา
แบงค์กาโม่น้องสมายเองค่ะ
นั่นออกมาจากโรงเรียนมันปรับเลย
เขา
แล้วก็มีเหรียญตรงนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวจกออกมาให้ดู
อันนี้เอาไว้สำหรับเล่นเฉยๆนะคะ
ค่ะ
ไหนดูของยายพรซิยายพรได้ไหมดูกระเป๋าอันนี้ซิมีอะไรอีกหรือเปล่าลองหาดูซิ
ใช่ค่ะ
ให้ยายหาดูอีกซิมีไหม เปิดดูแล้วไม่เห็นเจออะไรเลย
ลองดูชัดๆมาดูชัดๆ
ดูอะไร
ทุกคน
มันไม่มีอะไรนะ
มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่
<laughs>
เห็นอะไรจริงนะ หนูมองไปหนูก็เห็นแล้ว
อ๋อกูก็เห็นที่กันแล้วหัวตาเห็น
<laughs> เอาออกมาดูซิอัน
มีตังค์ด้วย
ยายเพิ่งเห็นนะคะ
นี้ก็คือเป็นการให้ของขวัญวันเกิดยายพรนะคะ
เงินเดือนแม่นะคะ นับค่ะ วันเกิดยายพรเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ วันเกิดฉันเอง
วันเกิดแม่เหรอคะ
ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วก็เลยเอามาให้ยายพรนะคะ
กี่บาทคะเนี่ย
ได้กี่บาทคะยายพร
นี่
อันนี้คือ
แหละ น้องแม่ขอนับให้
น้องสมายเขาคิดไอเดียนะคะ เขาอยากทำคลิปเซอร์ไพรส์ยายพร
น้องแม่จะนับนะคะ
แต่ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ เขาก็เลยให้เลือกกระเป๋า2ใบนะคะ
มันเอาออกไม่ได้
โดยน้องแมวเหมียวค่ะ
ยายไม่เห็นตอนแรก ยายก็เปิดไปดูเลยก็เลยเห็น ว่า
3 4 5 6 7 8 9
10,000ค่ะ
10 เบยรู้จักนะคะ
ยายได้ 10,000 คุณยายได้ 10,000
ปรบมืออ่ะ ให้คุณยายให้พรหน่อย
ยายตอนนั้นด้วยขอตังยาย
คุณยายรู้สึกยังไงคะคุณยาย
ตอนนั้นน้องยายบอกว่ายายจนมากเลย
คุณยายก็รู้สึกว่า ดีใจมาก เอาก้มหัวลงจะให้พร
<laughs> ยายรู้สึกจนมากเลย หันไป
ใจภูมิใจภูมิใจมากเลย
ทางนู้นค่ะ เบื่อแล้ว
ขอให้ เจริญเจริญรุ่งเรือง ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ให้ร้อยล้านพันล้านนะลูกร้อยล้านพันล้านนะ
<laughs> สาธุ
ถ้าวันนี้หลั่งไหลเข้ามาเทมานะลูกนะ
สาธุรับพรหน่อยค่ะ
อย่าให้
กะหันไปหายายพรนี่เนาะหันมาอย่างท่านี่จ้า
เข้ามา มาทางยาย อุ้ยมันคือกี่บาท
เอาไปกอดยายพรหน่อย โอเค
ทำ
ขอให้ยายพรสุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้ยายพรนะ
ขอบใจนะ
ค่ะ อ่ะ น้องไม้ปิดช่องหน่อย
แย่
สำหรับ อุ๊ยแกะไม่อย่าเฮ็ดน่าเกลียด
โอ้
เร็ว ทำดีๆ
ไม่เย่แต่ตัวอะไร
อ่ะ เร็วๆ
นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนี้ด้วยนะคะ
เพิ่งเลย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ย เอากระเป๋า